กกต.จังหวัดลพบุรีนะครับมีการจัดประชุมชี้แจงบุคลากรเพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาสำหรับบุคลากรที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการระดับจังหวัดครับ ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงบุคลากรเพื่อเตรียมความพร้อมการเลือกสมาชิกวุฒิสภาสำหรับบุคลากรที่จะได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการระดับจังหวัดคณะกรรมการระดับอำเภอและผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอโดยมีนายขวัญเพชรถนอมนามผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยคณะกรรมการระดับจังหวัดเจ็ดคนคณะกรรมการระดับอำเภอเจ็ดคนรวมเจ็ดสิบเจ็ดคนและพนักงานเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีสิบห้าคนรวมทั้งสิ้นเก้าสิบเก้าคนโดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าเนื่องในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายุของวุฒิสภาชุดปัจจุบันจะสิ้นสุดลงจากนั้นจะต้องดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่จำนวน สองร้อย คนที่มีวิธีการคัดเลือกแบบใหม่โดยจะใช้วิธีการให้ผู้สมัครเลือกกันเองใน ยี่สิบ กลุ่มอาชีพซึ่งจะต้องดำเนินการตั้งแต่ระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับประเทศให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและชอบด้วยกฎหมายทั้งนี้กกต.จังหวัดลพบุรีจึงได้กำหนดให้มีการประชุมชี้แจงเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเพื่อชี้แจงกฎหมายระเบียบสำหรับการเลือกสมาชิกวุฒิสภารวมทั้งข้อห้ามในการแนะนำตัวและข้อห้ามในการหาเสียงเพื่อให้คณะกรรมการและผู้อำนวยการการเลือกตั้งทุกระดับสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลทำให้การดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภาบรรลุผลสำเร็จด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายต่อไป